สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมช่องคนไทโคกกาลจักรครับ สิพาพี่น้องมาเอาบุญนะครับผม มาเอาบุญบวชหลานนะครับ นะฮะตอนนี้บริเวณงาน ก่อนสิเข้าหน้างานก็สิมีการ แจกผ้าแมส มีการวัดอุณหภูมิร่างกาย นะครับ ล้างมือด้วยเจลเนาะพี่น้อง ตอนนี้มีการ ตัดผมนะครับ ปลงผมให้กับนาคเฮานั่นแหละครับพี่น้อง <laughs> นะฮะ ญาติผู้ใหญ่หรือพ่อแม่ นะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาปลงผม ให้นาคเฮานะครับ ก่อนที่มีการโกนผม ก่อนที่เข้าบวชนะครับผม อันนี้เป็นกองบุญนะครับพี่น้องครับ นะฮะ พาพี่น้องมาเอาบุญนะครับมื้อนี้ นะครับงานบุญบวชมาเพาะบุญน้ำเพิ่นนะครับ บรรยากาศบริเวณงานนะฮะเป็นเรียบง่ายนะครับ <laughs> บ่มีดนตรีบ่มีหยังเนาะพี่น้องช่วงสถานการณ์โควิดช่วงนี้ <laughs> นะครับผม ก็สิเฮ็ดเป็นไปตามประเพณีนะครับ เอาบุญ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับปู่ย่าตายายหรือว่าพ่อแม่ นะครับ ที่เพิ่นล่วงลับไปเนาะพี่น้อง อันนี้คือ โกนผมนาคนะครับผม มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาเอาบุญมากินข้าวนะฮะพาพี่น้องเบิ่งบริเวณงาน นะครับผมพี่น้องก็มาเพาะบุญ มาทานนะครับ ก่อนสิไปบวชก็มีการสู่ขวัญนาคนะครับผม อันนี้เป็นการสู่ขวัญนาคนะครับ ก็มีพ่อพราหมณ์นะฮะ มาสู่ขวัญไห้ทำพิธีสู่ขวัญไห้นะครับ เป็น วัฒนธรรมประเพณี ของบ้านเฮานะครับ วิถีชีวิตบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องนะครับ
พ่อพราหมณ์
ซึ่งยึดถือกันมา ยาวนานแล้วนะครับผม นะฮะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อนะครับที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง
ครูบาอาจารย์
กดแชร์ให้ผู้ข่าวหมวดวุฒิหรือคนไทโคกนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กันมาโดยตลอด นะครับ สำหรับเพื่อนใหม่ก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมเด้อนะครับ <laughs> นะฮะจากมือสองมือผมไปเยี่ยมไปยามเนาะ นะครับผม สำหรับเพื่อนเก่าก็ เป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆก็แล้วกันเนาะนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศ มาเอาบุญงานบวชหลานนะครับมื้อนี้ นะครับ กำลัง ทำพิธีสู่ขวัญนาคอยู่พี่น้อง <laughs> นะฮะก่อนสิเข้าบวชเนาะ นะครับผม เป็น วัฒนธรรมประเพณี ที่ยึดถือกันมานะครับแต่พ่อแต่แม่เฮาพุ่นละนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนะครับผม ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง กดแชร์ผมเด้อนะครับหมวดวุฒิหรือคนไทโคกนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะพี่น้อง มาเอาบุญเอางานนะครับมื้อนี้ <laughs> นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับให้พี่น้องโชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ